ครับสูงใหญ่ครับนะครับลูกสาว CY นะครับอีพ่ออเนกเพิ่นสิเปิดราคา
งามครับ บ่มีตำหนิหยังครับ
นะครับเนื้อหนังดีครับสูงยาว
ผมว่าผมอยากขายไปนำแม่มันแต่ว่าแม่มันไม่ขายหรอก
นะครับไอ้คุณพ่อเปิดได้อยู่ที่เท่าใดครับ
ก็95,000ครับ
95,000นะครับ
ไว้ครับ
ลูก CY เนาะ
ครับ
ครับผม
ยายหู้ครับนิสัยดีนี่มันเปลี่ยนซ้ำนี่ครับตัวนี้ นี่
ที่เป็นเนาะพ่อเนาะ
ครับนี่ครับนี่ตุ่มมัน ขึ้นประมาณ 2-3 ตุ่มครับนี่บ้านโดด
อ๋อ ครับอันนี้ก็คือหายแล้ว
ครับหายแล้วครับปกติ
ครับผมตัวนี้หายแล้ว
เป็นหน่อยครับ
ตัวนี้เป็นหน่อยโอ้งามนะครับลูก CY นะครับพี่น้องตัวนี้
งามครับมีหนอกครับ
โอ้ตัวหนอกนะครับโอ้สวย
มีหนอกซ้ำเลือดร้อยเหรอครับ
ครับผม
เนี่ยซ้ำเลือดร้อยสูงครับอายุ 10 เดือนครับ
สูง โอ้10 เดือนนะพ่อ
ครับนี่
โอ้ใหญ่นะครับไทยเท่าไหร่ครับนี่ไทยสูงร้อยเท่าไหร่
ครับ สูงมันจีโอ้
ไทยว่ามันเกือบ140ไปปลายอยู่บ่
พุ่นเหรอครับ
เนาะ
แมน
ไทยนะครับสูง
104ได้อยู่ดอกครับ
กับ104เรื่อยๆอยู่แหละไหมนะครับ 140ไปปลายอยู่นะครับพี่น้องไทยนะครับ
แมน นี่ครับแมนนิสัยดี
โอ้ลูกสาวCY 10 เดือนอู้ใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับใหญ่งามนะ
งายงามเอิงสมส่วน
ครับ
ครับ
ใหญ่งามไอ้แม่นี่พ่อเปิดราคาอยู่บันบ่พ่อ
แมนครับแมนเพราะว่าผมขายแมนไปแล้วอาทิตย์ว่าหัน
ครับผม อ๋อพ่อแว้งแม่ออกไปแล้วนะครับ
แม่มันสูง170กว่าครับ
โอ้
แม่มัน
ครับ อันนี้ก็ ที่สูงได้แม่เพิ่นละครับนี่ขนาด 10 เดือนป๊าด
ครับ ครับแม่งามครับแม่ลูกแรก
ครับพี่น้องนะครับ สูงใหญ่ครับนะครับลูกสาว CY นะครับอีพ่ออันนี้เพิ่นสิเปิดราคา
งามครับ บ่มีตำหนิหยังครับ
นะครับเนื้อหนังดีครับ สูงยาว
ผมว่าผมอยากขายไปนำแม่มันแต่ว่าแม่มันไม่ขายหรอก
นะครับไอ้คุณพ่อเปิดได้อยู่ที่เท่าใดครับ
ก็95,000ครับ
95,000 นะครับ
ครับ
พี่น้องครับ95,000นะครับอีพ่อเราเปิด
ครับ 95,000ไปส่งครับ
ไปส่งได้เนาะครับเนาะ
ครับแต่กันผมถิ่มไว้ผมได้หลายกว่านั้นหรอครับพอว่า10 เดือน
เมื่อ10 เดือนนะครับ พี่น้องโอ้ใหญ่งาม
ครับหู้ครับหู้ครับงามสมส่วน
นะครับก็ ครับ
ห้วยเลือดร้อยผมว่ามัน <laughs> เอามาแข่งผมก็จะกล้าแข่งนี่ เลือดร้อย
ครับผม เลือดร้อยก็ไว้จักไผเป็นไผเลยติพ่อแม่นี่เนาะ
ครับแม่น
สูงยาวเข่ายาว
ตกไรก็ได้มันต้องก็เลือดร้อย
นะครับพ่อได้ไอเลี้ยงหัวไออาหารเลี้ยงหยังไปครับมันคือ
การเลี้ยงธรรมดาเนี่ยแหละครับมีหญ้ามีเฟียง้
โอ คืองามดีแท้นะครับงามงามดีครับหนาดีนะครับเนื้อนะ
มีข้าวโพด ครับ กินเก่งครับ กินเก่ง
นะครับเนื้อหนังดีนะครับพี่น้อง
นี่กับนมกับบ่มีหยังครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะนะครับผมพ่อเอนกนะครับรักปักดีฟาร์มนะครับเพิ่นเปิดนะครับสาวหน่อยวัย10เดือน
ครับ ครับ ถือว่าให้รางวัล
ครับครับ
ผู้นั่นมาก่อน
ครับ
อยากปัจจัยอยากได้ที่ว่ามันเงียบๆไปตลาด
ครับ ถือว่าเป็นตาเอาไปเฮ็ดแนวเนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
บ่มีตำหนิอีหยังนะครับอีพ่อเรานะครับ
บ่ครับบ่ครับถ้าบอมโตก็ได้ครับมันโอ้โหแล้วครับ
มันเชื่องนะครับเนาะพ่อเนาะ
ทางที่
ครับผมโอ้งามนะครับพี่น้องนะครับนิสัยดีนะครับ
ใส่ดี ถ่ายกันเบิ่ง
ถ้าในสวนเข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ
นี่ครับพี่น้องนะครับถ่ายนะครับ
ว่ามันหูแล้วครับ ซื้อเมาซื้อหยังใส่อยู่
ครับ
ซื้อผมใส่อยู่
ครับผมโอ้สีดีนะครับพี่น้องยาวดีนะครับสีดีนะครับลูกสาวCY
ครับ
10 เดือนนะครับโอ้ใหญ่ครับตอนแรกผมว่ามันได้ปีเลยเด้
10 เดือน บ่ครับ 10 เดือน
โอ้นะครับผม 95,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับ
ราคานี้คุยกันได้ป่ะครับพ่อ
ครับก็คุยได้จักหน่อยครับ
คุยได้จักหน่อยนะครับผมพ่อเอนกนะครับรักภักดีฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจนะครับว่าช่วงนี้ไปมายากนะครับอยากได้งัวเลี้ยงจักตัวหนึ่งนะครับผมว่าตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับพี่น้องนะครับวัวงามนะครับพี่น้องงาม ยาวอาดลาดปัน
บ่ทันได้เข้ากล้องใส่ด้วยกันนี่
แม่นว่าผมเพิ่งเอามาถ่ายนะพ่อนะ
แม่ แม่ว่ามีผู้มาถ่าย
ยาวครับยาวอาดลาดปานรถไฟครับพี่น้องตัวนี้นะครับ
แล้วก็ผมก็บ่ทันเปิด
ลูกสาวCYนะครับพ่อแล้วเพิ่งเปิดราคานะพ่อเนาะตั้งแต่ช่วงเงียบๆมาเนาะ
ผมก็บ่ทันได้นั่นผมอยาก
นะครับผมอันนี้ก็อีกแม่หนึ่งที่เป็นตะ
หมีดำครับ
โอ้ครับผม
หมีดำ
บ่ จิ้มดำนะครับพี่น้องนะครับจิ้มดำนะครับ
แล้วกับหลังแตกมาย่าแล้วครับ
โอ้ยหลังงามนะครับพี่น้องตะนอกก็ตั้งนั่นมีหอดตะนอกนะครับตั้งดีนะครับพี่น้องนะครับ
หลังงามสมส่วน
ถือว่างามอีกแม่หนึ่งนะครับเป็นเตาไปเฮ็ดแนวนะครับเดี๋ยวราคาก็จังมาคุยกับพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับคันมัก
ราคาก็ บ่หนักอกหนักใจอิหยัง
ครับผมครับ ราคาก็พอแล้วว่าก็คุยกันได้นะครับนิดหน่อยนะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้งามนะครับพี่น้องของดีเพิ่นนะครับ
งามสมส่วนครับโบกแข้งโบกขา
ครับผม
ตัวเทียงตัวสั้น
บ่มีตำหนิหยังเชื่องดีอะเนาะพ่อเนาะ
ตัวเครื่อง ครับนั่นครับโอ้โหครับเพราะเป็นหยังครับ
ครับ นะครับพี่น้องนะครับลูกสาว CY 096นะครับ
ว่าผมมาเลี้ยงมา2
งามงาม
ปีนี่ท่วมหัวแล้วครับ
โอ้ใหญ่แต่ครับเนาะพ่อเนาะผมว่ามันว่าเป็นปีแล้วนะ10
เออ
เดือน
เออ
เกิดน้ำเฮาบ่ครับพ่อตัวนี้
บ่ครับ
เชื่องดีครับ
ผมมาแต่ว่าปีครับ
โอ้ เชื่องดีเชื่องดีนะครับ นะครับพี่น้องนะครับท่านใดสนใจ
แขนขาเหมือนกับขาหลัง
ครับ
ขาหลังขาหน้า
โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง
ตรงของเท้ากว้าง อย่างคนที่เขาเบิ่งหลายอยู่หรอเปล่า
นะครับ ครับงามดีครับพี่น้องงามดีนะครับ
มันหนึ่งสีตัวแสงมันบ่
ครับ
มันจังน้อย
ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเด้อพี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับอยากได้เอาไปไว้แต่เฮ็ดแนวนะพ่อเนาะนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆเด้อครับนี่พ่อเราคัดให้พิเศษเลยนะครับ
แม่น
ให้เกษตรกรนะครับหลัง lumpy skin นะครับเป็นแล้วนะครับพี่น้องท่านใดมองหาอยู่นะครับติดต่อพ่ออเนกเพิ่นเข้ามาได้
เอาไปที่แล้วครับไปเป็นแม่พันธุ์
ครับผมโอกาสยามเฮาพัฒนามันจังไปง่ายนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ถือว่าได้ทุกอย่างแล้ว
แม่นได้ผู้แนวครับ
ครับได้คู่แนวแล้วนะครับสำหรับ
กล้าผ้ากับเลือดร้อยครับ
<laughs> แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
วัดกันได้เลยนะครับก็เลือดลอยพ่อแล้วว่านะครับผม
วาดได้เลยครับเลยครับเออ
โอ้งามผมก็มักน้ำอยู่นะครับแม่นี่ก็ได้นะครับพี่น้อง
เออ กล้าผ้าเลือดร้อย
โอ้สวยสวยสวยครับ10 เดือนนะครับเดี๋ยวจะหัว2 ปีถ่วมหัวก็ครับพ่อว่า
ครับ
อันนี้ก็140เรื่อยๆแล้วมั้งสิมันแปะ 150เนาะ
140กว่าอยู่ดอกครับแม่น
145 46น่าจะได้อยู่นะครับตอนนี้10 เดือนนะครับพี่น้องเนื้อหนังถือว่าดีนะครับ
แต่ผมก็150กว่าไม่แหม่เพียงนี่ผมเนี่ย
ครับ ครับครับ อาจจะ 140 ไปปลายๆอยู่พอ
เพียงพอไหม อ่า
40 148น่าจะได้นะครับพี่น้องไทยนะครับตัวนี้ นะครับแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เดือนนี้กัน
นะครับเบิ่งเอา
น้องกับซีซีทุ่มกับปี
ครับพอเราคัดให้พิเศษเลยนะครับ
ครับ
ว่ามีตำหนิอีหยังพอแล้วว่านะครับผมเชื่องพร้อมอีกอย่างหนึ่งคือเชื่องนะครับพี่น้องว่าท่านในสวนเข้าอยู่แต่ว่าหูหูนะครับพี่น้อง
บ่ครับ เดี๋ยวใส่ผมใหม่ครับ
ครับพอเดี๋ยวพอเราสิใส่คุ้มให้นะครับ
ผมหน่อยครับมันเป็นหัวโลน
ครับผมหัวโล้นนะพ่อนี่
ครับหัวโลน
โอ้หัวโล้นพร้อมนะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเขาได้พี่น้องนะครับ
ครับโลนธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติพร้อมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ต้องการนะครับต้องการแม่พันธุ์นะครับพี่น้องนะครับติดต่อ
นี่หนังกำลังสิพีงออก
พ่ออันนี้ ครับ เอาไปเลี้ยงหัวอาหารจังหน่อยนะพ่อนะ
โอ้ยครับคนแล้วครับ
<laughs> ไปถือหัวอาหารจังหน่อยผมว่ามันเลือดลอยแล้วเนาะ
มันหนุ่มขึ้นแล้วครับ แม่น
ว่ามันเลือดลอยนะครับแล้วถ้ามันถือหัวอาหารจังหน่อยหัวก็ล้วนพร้อมนะครับงามนะครับพี่น้อง ล้วนธรรมชาติพร้อมนะครับ
สีกำลังสีออกครับ
ครับแม่นเนาะพ่อเนาะ
เต็มสาวนี่ผมมาสีเข้มกว่านี้
สีเข้มนะครับมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับพ่อ ครับถือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวติดต่อ
หางก็เลิกดี
ครับติดต่อพ่อเพิ่นเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับพ่ออเนกนะครับรักภักดีฟาร์มนะครับมาต่อรองกันเอาพี่น้องนะครับผมก็เป็นผู้ซื้อผู้กลางให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมผู้ใดมักก็โทรเข้ามา
เทียโทรศัพท์หาผู้เห็นเนี่ยใส่เบอร์ลูกสาวเอา
อ๋อครับครับครับได้เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไปถ่านะครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดนะครับเนาะมื้อนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพ่ออเนกเนาะครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับครับผม
ผมครับผมครับผมครับ